โอเค ไฟแดงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ อันนี้อาจารย์ทำอย่างเป็นทางการมากเลยนะคะ แบบประหนึ่งว่ากำลังจะออกทีวีอยู่นะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชา สว สี่ศูนย์หนึ่ง คลาสเดอคามกันนะคะ ก็คือคลาสนี้เนี่ยจริงๆเราควรจะได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้มหาวิทยาลัยต้องปิดเรียนไปเป็นเวลา สาม วันบวกกับวันพ่อรวมกันเป็น สี่ วันนะคะ ครั้งนี้อาจารย์ก็คิดถึงพวกคุณแล้วก็อยากสอนพวกคุณมาก หวังว่าพวกคุณจะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เรามีวิดีโอนะคะ ครั้งนี้หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นนะคะ เรามีวิดีโออยู่ ใครอยากเจอหน้าเพื่อนๆก็โผล่ไปที่หน้ากล้องได้นะคะ อ่า โอเค ข้างหลังกำลังคิดว่าอาจารย์เรียนอยู่นะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ ก็ไหนๆมีวิดีโอแล้ว วันนี้ยืนสอนละกันเนาะ เดี๋ยวไม่สวย นะคะ อ่า ค่ะ เอ่อ สำหรับเดอคามนะคะ อาจารย์เชื่อว่าพวกคุณเนี่ยทุกคนคงได้ยินชื่อมาตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งแล้วเนาะในวิชา สองศูนย์หนึ่ง นะคะ แต่ว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับเดอคาม หลายคนจะบอกว่าจำได้ว่าเดอคามพูดเรื่องฆ่าตัวตาย เรื่องอื่นจะไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ทำไมเดอคามถึงพูดเรื่องฆ่าตัวตาย หรือว่าเดอคามเป็นคนที่หมกมุ่นกับเรื่องการฆ่าตัวตายกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาดูในสัปดาห์นี้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เดอคามต้องการเสนอคืออะไรนะคะ ทีนี้นะคะอย่างแรกเลยก็คือหลายคนอาจจะพอนึกได้นะคะ นึกออกว่าเดอคามเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นบิดาของสังคมวิทยา จำได้ใช่ไหมนะคะ บางคนก็จะงงว่าเอ๊ะเดอคามเป็นบิดาของสังคมวิทยาได้ได้ยังไงในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนมาร์กซ์กันไปนะคะ และมาร์กซ์แน่นอนว่าเกิดก่อนเดอคามนะคะ และที่เราจะดูในสัปดาห์นี้ก็คือ แนวคิดบางอย่างของเดอคามเนี่ยมันเป็นการตอบโต้โดยตรงต่อแนวคิดของมาร์กซ์ด้วยนะนะคะ อาจารย์ขออธิบายอย่างนี้นะคะว่าเดอคามเนี่ยเป็นคนแรกนะคะที่เริ่มใช้คำว่าสังคมวิทยาหรือเริ่มสอนในศาสตร์ที่เรียกว่าสังคมศาสตร์ ในสมัยของมาร์กซ์แม้ว่ามาร์กซ์เนี่ยจะถูกจัดว่าเป็น founding father หรือว่าผู้ก่อตั้งสังคมวิทยาคนหนึ่งแต่สมัยนั้นเนี่ยคำว่าสังคมวิทยามันยังไม่มีเนาะสิ่งที่เขาเรียกกันก็คือเป็นวิชาเศรษฐศาสตร์การเมือง นะคะดังที่คุณก็เห็นไปแล้วว่าแนวคิดของมาร์กซ์เนี่ยมันมีความเป็นปรัชญาและความเป็นเศรษฐศาสตร์อยู่สูงมากนะ ทีนี้นะคะเรามาดูว่าเดอคามเขียนงานขึ้นมาท่ามกลางบริบทสังคมเช่นไรนะคะเเดอคามเนี่ยเป็นคนฝรั่งเศสนะคะและในยุคสมัยของเดอคามเนี่ยอย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้คุณฟังอะว่าฝรั่งเศสมันมีบริบทเฉพาะของมันนะคือภายหลังจากปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า แล้วเนี่ยนะคะ ภายหลังจากการปฏิวัติการเมืองของฝรั่งเศสมันไม่ได้สวยงามมันไม่ได้นิ่งมันไม่ได้ smooth แต่ว่ามันมีความขัดแย้งนะคะระหว่างฝ่าย Royalist ของฝรั่งเศสกับฝ่ายที่นิยมสาธารณรัฐของฝรั่งเศสนะคะภายหลังจาก หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะคะ พระเจ้านโปเลียนใช่ปะได้รับการเลือกตั้งขึ้นมาเป็นจักรพรรดิองค์แรกนะคะของฝรั่งเศสนะภายใต้ระบบสาธารณรัฐนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอดำเนินไปสักพักหนึ่งเนาะปรากฏว่าไปแพ้สงครามวอเตอร์ลูความพ่ายแพ้ในสงครามวอเตอร์ลูมันก็เป็นจุดจบของนโปเลียนและทำให้ฝ่าย Royalist เนี่ยสามารถที่จะกลับคืนสู่อำนาจได้อีกครั้งนะคะการดำเนินมาเรื่อยๆ หนึ่งแปดสามศูนย์ หนึ่งแปดสามหนึ่ง นะคะอาจารย์พูดเรื่องเลมิสลาบ่อยมากนะคะว่ามันมีการลุกฮือขึ้นของนักศึกษา หนึ่งแปดสี่แปด นะคะมีการลุกฮือขึ้นของกรรมาชีพนะคะและมันไม่ใช่กรรมาชีพแค่ในฝรั่งเศสแต่ว่าการลุกฮือขึ้นเนี่ยมันขยายอิทธิพลไปทั่วทั้งทวีปยุโรปเลยนะคะ หลังจากนั้นแม้ว่าจะมีช่วงเวลาบางช่วงที่ฝรั่งเศสเนี่ยการเมืองค่อนข้างจะ stable อยู่ประมาณสักสิบปียี่สิบปีเนื่องจากความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนาะแต่ช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้านะคะคุณก็เห็นว่ามันจะมีการปฏิวัติคอมมูนปารีสเกิดขึ้นอีกนะการเมืองฝรั่งเศสที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเนี่ยเดอคามนะคะคือเป็นคนชั้นกลางนะเป็นคนชนชั้นกลางระดับสูงแล้วคุณก็ลองมองจากสายตาของชนชั้นกลางอย่างคุณดูว่าคุณไม่ต้องการอ่ะให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองเพราะคุณมองว่าไอ้ความปั่นป่วนอย่างเงี้ยมันเป็นสภาพที่ไม่พึงประสงค์คุณไม่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมีคนลุกขึ้นมาประท้วงแล้วแบบสร้าง barrier barrier สมัยนั้นคือไม่ใช่แท่ง barrier แบบในปัจจุบันนะคะแต่เป็นการที่คุณก็เอาพวกเปียโนตู้เก้าอี้นะโยนลงมาจากตึกขวางนะคะขวางกั้นอย่างนั้นนะคือคุณไม่รู้เลยว่าชีวิตคุณจะปลอดภัยหรือไม่ซึ่งโจทย์เนี้ยเป็นโจทย์ที่ทำให้เดอคามนะคะ concern มากหรือว่าให้ความสำคัญมากกับการสร้างเสถียรภาพให้กับสังคมฝรั่งเศสที่มันไม่มีเสถียรภาพนะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะคือเดอคามเนี่ยผ่านช่วงเวลาดังกล่าวเนาะที่มีความปั่นป่วนวุ่นวายและบริบทเหตุการณ์ร่วมสมัยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญอย่างมากต่องานเขียนของเดอคามก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะเดอคามมีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มันสำคัญยังไงนะคะเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นสงครามที่มีสมรภูมิอยู่ที่ภาคพื้นทวีปยุโรปนะคะพอมันมีสมรภูมิอยู่ที่ภาคพื้นทวีปยุโรปเนี้ยหมายความว่าประเทศต่างๆในยุโรปได้รับ Impact เต็มๆนะคะ ใครจะเข้ามาระวังกล้องวิดีโอหน่อยนะคะวันนี้เราเป็นอาจารย์ปิงดาวองกันนะคะ นะอ่าต่อนะคะก็คือ ทีนี้เนี่ยฝรั่งเศสส่งทหารร่วมรบทั้งหมดแปดล้านคน นะคะเยอะไหม เยอะมากนะคะอาจารย์เชื่อว่าตัวเลขแปดล้านคนเนี่ยถ้าคุณเทียบกับประเทศไทยซึ่งมีประชากรประมาณหกสิบกว่าล้านคนนะคะก็คือผู้ชายในห้องนี้จะต้องไปรบทั้งหมดเพราะคุณอยู่ในวัยที่ต้องไปรบนะคะทีนี้เนี่ยอ่าพอมันมีการที่ประชากรนะคะ ต้องไปรบคนเป็นทหารต้องไปรบจำนวนมากคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า มันมันหมายถึงการที่พ่อของลูกหรือลูกหรือใครก็ตามในครอบครัวเนี้ยจะต้องออกจากบ้านคุณเป็นคนที่บ้านคุณเครียดไหมสมัยนั้นคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตคุณส่งอีเมลหรือคุณใช้โทรศัพท์มือถือโทรบอกที่บ้านไม่ได้ว่าคุณยังมีชีวิต เครียดไหมคะ เครียดนะคือคุณไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยจดหมายจะมาถึงแล้วบอกว่าสามีคุณตายแล้วพ่อคุณตายแล้วหรือลูกคุณตายแล้วฝรั่งเศสในขณะนั้นเนี่ยจึงเป็นสภาวะที่ คนในสังคมอ่ะมันอยู่ในสภาวะตึงเครียดและทหารก็มีที่ตายนะคะแล้วก็มีที่ไม่ตายแต่บาดเจ็บบาดเจ็บก็คือพิการพิการไงแขนขาดขาขาดคุณจะรู้สึกยังไงอาจารย์ถามเนี้ยนะคะว่าผู้ชายนะถ้าเกิดคุณขาขาดขึ้นมาจากการไปรบคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเป็นไง แย่ไหม จบนะคะหรืออ่าคุณผู้หญิงนะคะคุณอยากทำความเข้าใจว่าขาขาดมันแย่ขนาดไหนคุณลองคิดแล้วกันนะคะว่าหน้าคุณแหกแบบที่คุณไม่สามารถทำศัลยกรรมได้แล้วชีวิตคุณจบไหม อาจารย์ว่าชีวิตอาจารย์จบนะคะถ้าหน้าอาจารย์ไปนะคะหน้าอาจารย์พังเมื่อไหร่ชีวิตอาจารย์จบเมื่อนั้นนะคะอ่ะพูดอย่างนี้ก็นะ เสนอทางให้คนเอาน้ำกรดมาสาดหน้านะคะใครอยากฆ่าดิฉันนะคะเอาน้ำกรดมาสาดหน้าดิฉันดิฉันไม่ตายดิฉันฆ่าตัวตายแน่อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่ารับไม่ได้นะคะประเด็นที่อาจารย์บอกคือในขณะนั้นเองเนี่ยนะคะในฝรั่งเศสมีอัตราการฆ่าตัวตายของประชากรสูงมากความการฆ่าตัวตายเนี่ยมันเกิดจากสภาวะที่คุณกลุ้มไงถ้าเกิดว่าผัวคุณไปรบผัวคุณตายนะคุณอยู่บ้านคุณเป็นเมียคุณไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตคุณแล้วคุณเสียใจคุณฆ่าตัวตายหรือ มันมีข่าวคราวว่าลูกชายคุณสูญหายไปเป็นเวลาสองปี เครียดไหม เครียดนะคะอาจจะฆ่าตัวตายหรือคุณเป็นทหารคุณรบกลับมาคุณพิการคุณทำอะไรไม่ได้แล้วชีวิตคุณมันจบสิ้นฆ่าตัวตายไหม ไม่แน่ใจนะคะบางคนบอกเออ คุณจะไม่แน่ใจคุณจะไม่รู้หรอกว่าคุณจะฆ่าตัวตายไหมจนกระทั่งคุณเกิดเหตุการณ์นั้นนะคะอาจารย์มั่นใจว่าถ้าหน้าอาจารย์พังอาจารย์ฆ่าตัวตาย นะคะอาจารย์ไม่สามารถมีชีวิตนี้อยู่ในโลกได้นะคะ ต่อนะคะเดี๋ยวคนเขาจะเดี๋ยวคนมาดูจะหาว่าอาจารย์สร้างภาพนะคะ อ่าทีนี้นะคะเดอคามเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกแล้วนะว่า background ชีวิตเขานะคะคือเขาเป็นคนชั้นกลางระดับสูงดังนั้นเนี่ยเขาไม่ชอบหรอกถ้าสังคมมันปั่นป่วนวุ่นวายและยิ่งกว่านั้นนะคะเดอคามเกิดในครอบครัวที่เคร่งศาสนา นะคะเคร่งศาสนาหมายความว่าไง เคร่งคนดีเคร่งศีลธรรมหรือเปล่าอันนี้เป็นโจทย์นะแต่ว่าความสนใจในประเด็นด้านศาสนาของเดอคามนะคะมันอยู่ในเชิงวิชาการมากกว่าที่จะเป็นในเชิงของเทววิทยา นะคะ ตัวเดอคามนะคะก็คือเขาเป็นคนที่แรกที่ตั้งสาขา Social Science ขึ้นในฝรั่งเศสนะ โดยเดอคามเนี่ยมีงานเขียนชิ้นแรกและชิ้นสำคัญ ชื่อว่า The Division of Labor in Society นะคะ งานเขียนชิ้นนี้เนี่ยเป็น พี เอช ดี thesis หรือว่าวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของเดอคามด้วย นะคะ โดยสำหรับเดอคามแล้วเนี่ยการตั้งสาขาที่ชื่อว่าสังคมศาสตร์ขึ้นมาในฝรั่งเศสเนี่ยก็คือมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะศึกษาสังคมอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ การศึกษาสังคมอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณปฏิเสธสิ่งที่เรียกว่าปรัชญา ปรัชญาเป็นวิทยาศาสตร์ไหม ถ้าใครถ้าใครยังนึกถึงสำนัก เหตุผลนิยม rationalism ได้ใช่ป่ะ rationalism คือการที่คุณมุ่งแสวงหากฎเกณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะนะคะ แล้วบอกว่ามัน apply เอาไปใช้ในการอธิบายได้หมด สิ่งที่เดอคามต้องการแสวงหาเนี่ยคือสิ่งที่สามารถเอาไปใช้ในการ apply อธิบายได้เช่นกัน แต่เด